ครับก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมนะครับ ARM นั่นเองนะโอ้ โหเย่ แน่นอนครับวันนี้ ผมอุ้ยลื่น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  วันนี้ผมจะมารีวิวคีย์บอร์ดนะฮะเป็นคีย์บอร์ดที่ผมใช้ อัดทั้งทำคลิปเวลาเล่น Minecraft ไฮไลท์เนี่ยก็จะตัวนี้นะอ่า แล้วก็จะเป็นไออีกตัวนี้นะฮะก็จะเป็นตัวนี้นะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ผมจะชอบใช้นะ ถ้าเวลาตัวนี้อ่าเดี๋ยวถ้าเวลาตัวนี้แบตหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลย วันนี้เราจะมารีวิวคีย์บอร์ด T สามสิบนะนี่ T สามสิบ ผมสั่งจาก Lazada นะประมาณหกร้อยกว่าบาทอ่ะ อืมแต่ว่าผมได้ส่วนลดพิเศษเหลือสี่ร้อยกว่าบาท ก็ตัวนี้นะฮะจะเป็นก็ไม่โฟกัส มันจะเป็นทั้งเอ่อ เอ่อบลูทูธ wireless แล้วก็ สองจุดสี่ ต่อประสายได้นะ สภาพกล่องก็ไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะ นะครับดูเห็นไหมกล่องขาดนะ เออ ด้านหลังก็จะมีการวิธีใช้บอกนะครับว่าเออใช้ยังไงนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิโชว์นี่ ผมเดาน่าจะเป็นของ Made in China นะจริงๆใช้นานแล้วแหละ ตัวนี้ผมใช้มาเดือนสองเดือนได้ละ เออมาเนี่ยเรามาลองเปิดดูกันนะ อาจจะไม่ถนัดนิดนึงนะคือผมใช้มือเดียวในการถ่ายเนาะจริงๆอยากใช้ขาตั้งอะแต่ว่ามันเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม เออมันไม่ค่อยด้านนี้อันนี้เท่าไหร่ไม่ค่อยเห็นนะ เอออ่าแค่ขาตั้งก็ได้ มาเดี๋ยวเรามาอันนี้กันเลย ก็ อืม โอ้ ข้างในนะก็จะมีเป็นนี้สายนะอันนี้เป็นสาย สายก็จะเป็น สายเป็นอันนี้ กล่องไม่โฟกัส เนี่ยสายเป็น ยู เอส บี นะอืม ยู เอส บี นี่อันนี้เป็นคีย์บอร์ดนะครับอ่าเป็นคีย์บอร์ด เป็นคีย์บอร์ด แล้วก็มีอุ้ยมี keycap แถมมาด้วยนะฮะนี่เป็น keycap อ่าเดี๋ยวผมจะไว้ในนี้กัน มีคู่มือด้วย ซึ่งอ่านไม่ออกนะ ให้ดู โอ้คู่มืออ่า เดี๋ยวเราเก็บกัน โอเค อืมประมาณนี้ครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ดูใช้มือเดียวถ่ายดีกว่าเนาะมันน่าจะสะดวกกว่าอ่ะนี่ก็จะเป็นคีย์บอร์ดนะฮะนี่ โอ้หน้าตาคีย์บอร์ดรอจัดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวต้องพูดก่อนนะว่าตัวนี้เนี่ยใช้วัสดุอะไรเนาะ อ่ะ อันนี้เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะอุ้ยทำไมเล็บยาวนะ เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะ ก็ใช้เป็นเอ่อ เอ บี เอส นะครับ ก็คือเป็นพลาสติกทั้งหมดเลย อาจจะมีลงเหล็กก็คือเป็นพวกน็อตอะไรแบบนี้อ่า เป็นพวกน็อตประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็น blue switch นะ เป็น blue switch นี่เป็น blue switch กดเสียงมันก็จะลั่นๆหน่อยนะครับ อืม ประมาณเนี้ย เนี่ย แต่กล้องแต่กล้องไม่โฟกัสนะฮะ ตอนเนี้ย ตอนนี้คือกล้องไม่โฟกัสอะ อ่ะ ต้องขออภัยด้วยนะ อ่ะ อ่า ประมาณนี้ อ่ะ นะครับ กล้องไม่โฟกัสนะ อ่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการกดเปิดไฟให้ดูกันนะฮะ ก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านหลังครับผม นี่เดินมาด้านหลัง ดูสภาพคีย์บอร์ดก่อน ใช้มาเดือนกว่านะครับ ดูดูปุ่มดูปุ่ม E ดิ ดูปุ่ม E กล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว เนี่ยปุ่ม E นะฮะ โอ้กล้องกากอ่ะ เออ กล้องอย่างกากอ่ะ เออกลุ่มใช้กล้องโทรศัพท์นะ มันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเนี่ยอ่ะเลื่อนมาด้านหลังครับ นี่ เอาจริงๆมันจะต้องมีนะ เดี๋ยวเป็น เออ อันนี้ เออ เดี๋ยวเขาแกะ นี่นะครับ ก็จะเห็นสวิตช์ตรงนี้ไหมฮะ มันจะมี on กับ off เนาะ ให้เราเลื่อนไปที่ on นะ นี่นะครับ อ่า เมื่อเลื่อนลงมานะฮะ ตรงนี้ก็จะมี เอ้ย ลืมให้ดูด้านหลังเลย นี่นะครับ ตรงนี้ด้านหลังนะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ จริงๆมันมีที่เลื่อนนะ แต่ว่าผมเนี่ยทุบคีย์บอร์ดนะ หัวร้อนนะ จำไม่ได้แล้วหัวร้อนอะไรนะ ทุบแล้วมันพังเลยนะ เออ มันไม่ค่อย คือมันพังเลยน็อตมันหลุดออกมาเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมียางกันลื่นกันลื่น สี่จุดนะฮะ นี่สี่จุด เป็นคีย์บอร์ดขนาด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตรงนี้ก็จะมี คิว ซี ด้วย ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะ อ่ะลองเปิดไฟดู อ่า เราเปิดแล้ว มา นี่นะครับ โอ้โห บางคนจะคิดว่า อุ้ย ไฟไปไหนอะพี่ ไฟไปไหนตัวนี้นะครับ วิธีเปิดไฟตัวนี้นะครับ ให้กดตรงนี้ฮะ เอฟ เอ็น แล้วก็ตรงนี้ครับ Connect นี่ ว้า เฟี้ยวว่ะ โคตรเท่ อืม อย่างเท่อะเขา ดูดิ นี่นะครับ คีย์บอร์ด โอ้โห มันอาจจะไม่เต็มนะ เพราะว่าใช้มือเดียวเนาะ อืม อ่ะ นี่นะครับ เวลาเปิดนะ ตัวอักษรนะครับ ก็จะรอดทั้งหมดเลยนะ เนี่ยก็จะรอดทั้งหมดเลยนะครับ ดู เห็นไหมรอดทั้งหมด แต่ตัวนี้นะฮะ จะไม่มีภาษาไทยนะครับ ซึ่ง โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เอามือติดลิควิด ยังไม่ออกอีกแล้วเนี่ย โอ้ อ่ะนี่ประมาณนี้ นะครับผม อ่า อ่านี่นะครับอันนี้ลองแกะให้ดูตัวนี้ นี่โห แสบกล้องมากเลยอ่ะ นะประมาณนี้ครับ ในกล้องมันดูจ้านะแต่ว่าในจริงๆมันไม่ได้จ้าขนาดนั้นนะอืม อ่ะ อ่ะตัวนี้นะครับก็สามารถเปลี่ยนไฟได้ด้วยนะครับเปลี่ยนสีไฟได้นะ โดยการกด เอฟ เอ็น นะครับแล้วก็กดตรงนี้นะนี่ตรงนี้โอ้สวยแล้วทุกคนมือไม่ถึงว่ะ ต้องใช้สองต้องใช้อันนี้ละ ให้เรากดตรงนี้นะครับ เอฟ เอ็น แล้วก็กดตรงนี้ครับ นี่กดครับ มันจะเป็นการเปลี่ยนสีนะฮะอ่าเปลี่ยนได้เจ็ดสีนะครับนี่อันนี้เป็นสีอะไรสีเหลือง เอ้ยไม่ใช่อันนี้สีเหลือง อันนี้สีเขียวนะฮะ นี่สีฟ้า สีน้ำเงินนะครับในกล้องมันดูไม่ค่อยชัดหรอกอืมประมาณนี้ แล้วก็มีวิธีการเปลี่ยนให้มันแบบไฟแบบบางคนอ่ะ เวลาแอบแม่เล่นเกมใช่ไหม จะชอบปิดแสงน้อยๆ กด เอฟ เอ็น แล้วตรงนี้ครับ นี่เป็นไงเป็นการลดไฟบางคนอาจจะชอบแบบสวยๆใช่ไหมกด เอฟ เอ็น แล้วก็กดขึ้น อ่ะ บางคนอ่ะประมาณนี้ครับอ่ะบางคนครับผมไม่ชอบไฟเร็วๆเนาะก็ปรับตรงนี้ ให้มันช้าให้มันช้าอ่านี่ช้าสุดนะฮะนี่ดูเห็นไหม ก็จะช้านะครับ อ่ะบางคนชอบเร็วๆอ่าเนี่ยมันก็จะเร็วมากๆดูดิอ่าเร็วมากเลย เร็ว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  อ่ะประมาณนี้ครับผมวิธีการปรับอะไรต่างๆเนาะอืม อ่ะตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนโหมดไฟได้เนาะเดี๋ยวเรามาดูโหมดไฟกันดีกว่านะครับโหมดไฟของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีประมาณ ยี่สิบโหมดเลยนะฮะเอ้ยยี่สิบเอ็ดโหมดเนาะซึ่งโคตรเยอะมากๆไอ้ยี่สิบเอ็ดนะครับเอ้ยมันสามารถล็อก Windows ได้นะก็คือกด เอฟ เอ็น นะครับแล้วก็กด เอ่อ Windows นะ นี่มันจะเป็นการล็อก Windows ออก อ่า Windows จะอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้มันจะมีสถานะบอกเลยนะอันนี้จะเป็นแบตนะครับเป็นแบตเนาะ เป็นแบตอืม อันนี้เป็น Windows นะล็อก Windows แล้วก็นี้อะไรไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนโหมดไฟกันนะฮะวิธีเปลี่ยนก็คือกด เอฟ เอ็น นะฮะแล้วตรงเห็นตรงนี้ไหมครับ มันจะมีเนี่ยไฟตรงนี้ใช่ไหม ผมเปลี่ยนไฟจนผมเปลี่ยนจนมันลอกเลยเหรอเนี่ยเนี่ยมันลอกนะ เปลี่ยนไปเลยครับ อันนี้โหมดแรกนะอันนี้โหมดแรกก่อน โหมดที่สองครับ โอ้สวยจัดอะ ดูดิ อืม งามจัดเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวขอใหม่อีกรอบนึงนะฮะเมื่อกี้บางคนอาจจะเห็นไม่ชัด นี่ นี่นี่ อันนี้คืออะไรอ๋อนี่เป็นอย่างนี้ อันนี้นะนี่กดแล้วมันจะเด้ง อันนี้ก็สวยนะ อ่า แล้วนี้จิ้มเป็นตัว อันนี้จิ้มแล้วมันจะขึ้นแบบนี้เนาะ นี่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โหมดก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ไฟ อ่า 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 ประมาณนี้ครับ ผมจะชอบโหมดนี้มากที่สุดนะ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อนะฮะ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเชื่อมต่อยังไงอะไรยังไงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อกันเลยครับผม วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ก็ให้เรานะฮะกด เอฟ เอ็น ค้างไว้นะ ค้างไว้ และเรามาดูตรงนี้ครับ ตรง ตรงนี้ อันนี้จะเป็น สองจุดศูนย์ ตัว Q ตัว E จะเป็นต่อแบบสาย อันนี้ ตัวนี้นะครับ อะไรวะ อ่ะ ผมจะสมมติเป็น T แล้วกัน ไอ้พวกนี้ นี้ นี้เนี่ย มันจะเป็นบลูทูธเนาะ ให้เรานะฮะกด ให้เรากดตัวนี้ เอ๊ะ ผมจะ อ่ะ กดตัวนี้ครับ แล้วก็ เอ่อ กดค้างไว้ห้าวิ ค้างไว้ห้าวิ อ่ะ เมื่อเรากดห้าวินะ อันนี้สอนแบบต่อแบบบลูทูธนะ ให้เราครับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา โทรศัพท์อะไรก็ได้นะ อันนี้ผมจะใช้เป็นโทรศัพท์นี้นะ ก็จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะ เอ่อ ให้เรานะ เข้ามาที่บลูทูธครับผม เข้ามาที่บลูทูธนะ แล้วเรากดเปิดครับผม แล้วเรากดเปิดนะ เราจะเห็นคีย์บอร์ดเนี่ยขึ้นมาเลย แล้วมันก็จะเชื่อมให้เรานะฮะ แม้มันจะขึ้นมาทันทีนะ ก็เรารอเชื่อมต่อสักครู่นึงครับ รอสักครู่นะ เราดูให้ดีนะครับว่า เออมันใช่หรือเปล่านะครับ อ่า ตอนนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ผมเพิ่งเห็นนี่แหละ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเข้าเป็น YouTube นะ นี่ นี่ครับ ช่องดีๆนะครับ ช่องดีๆ อย่าลืมกดติดตามนะ ตอนนี้ก็ผู้ติดตามก็ยี่สิบเจ็ดละ อ่า อ่ะ เดี๋ยวเราลองพิมพ์ดูนะฮะ อ่ะ กด อะไรวะ อ่ะ ลองพิมพ์ดู อ่า เนี่ย เห็นไหมพิมพ์ได้ปกติครับ อ่ะ ลอง เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูนะ พิมพ์นะครับ พิมพ์ให้ดู โอ้ อ่ะ เปลี่ยนภาษาหน่อย เอ้ย จริงๆ มันเป็นแบบในคอมไหมนะอ่า เปลี่ยนภาษาหน่อย อืม อ่ะ ประมาณนี้ครับ ก็ใช้ได้ปกตินะ อ่ะ อันนี้แบบต่อแบบวิธีแรกนะ ต่อแบบวิธีแรกนะ วิธีที่สองครับผมก็ให้เรานะฮะ มาเอ่อตรงนี้ครับ กด E อันนี้เป็นวิธีที่สามนะ กด E นะครับ มันจะเป็นแบบต่อแบบสายนะ ซึ่งเราสามารถเอาสายเนี่ย เห็นตรงนี้ไหม เดี๋ยวผมเอาสายมาแป๊บนึง นะครับ ต่อแบบสาย เราหยิบสายขึ้นมานะครับ อ่า หยิบสายขึ้นมา แล้วจากนั้นเราก็เอาตัวเนี้ยเสียบเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ตรงเนี่ย อันเนี้ย เราเสียบกับคอม หรือถ้าใครต่อพวกเล่นเมาส์คีย์บอร์ดโทรศัพท์นะ ต่อเข้า โอ ที จี ได้เลยนะครับ แล้วก็เอา โอ ที จี กับโทรศัพท์ แล้วมันก็จะติดทันทีนะครับ ต้องกดตัวนี้นะ อ่าคือเราใครที่อยากต่อแบบสาย อืม ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับผมอ่ะ ต่อไปครับ มาดู สองจุดศูนย์ นะฮะ สองจุดศูนย์ ก็กดไปเลยครับตรงนี้ อ่ะ วิธีต่อ เมื่อเรากดแล้วใช่ไหม ให้เราหันมาด้านหลัง มาด้านหลัง เห็นตัวนี้ไหมครับ เจ้าตัวนี้แกะออกมาครับ อ่ะ แกะมันออกมา เมื่อแกะมันออกมาแล้วนะฮะ ให้เรานะฮะ ตรงนี้ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ เมื่อกี้คลิปหลุดนะ อ่ะ ต่อเลยครับ เมื่อเราได้ตัวนี้มาแล้วใช่ไหม เรานะฮะ อ่ะ อันนี้นะครับ ถ้าเป็นคอมนะ เสียบกับเคสได้เลยนะครับ เคสคอมนะ ก็คือเอานี้ไปเสียบแล้วมันจะใช้ได้ทันที ถ้าเราใช้กับโน้ตบุ๊กก็เสียบข้างๆโน้ตบุ๊กนะครับ อย่าไปเสียบแบบตรงอื่นนะ ถ้าเราต่อเมาส์คีย์บอร์ดนะฮะ ก็ต่อสาย โอ ที จี อันนี้ไม่ใช่สาย โอ ที จี มันเป็น อ่ะ เสียบเข้าไป อ่ะ เสียบเข้าไป แล้วเราก็เอา สาย โอ ที จี นะ ต่อเข้ากับโทรศัพท์ได้เลยนะครับ อ่า เป็นไง ง่ายไหม ไม่ยากเนาะ เออ ง่ายๆนะครับ อืม ประมาณนี้แหละ เนาะ โอเคครับ ผม โอเคครับผม ก็ใครที่ชอบผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งคลิปหน้านะฮะ เดี๋ยวน่าจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้